สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ 11 พฤษภาคมนะคะสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้ก็ยังอ่อนตัวลงอีกนะคะ เปิดตลาดที่ 1,188 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,184 ถึง 1,190 เงินบาทอ่อนค่ามาที่ 33.65 นะคะ เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาที่ 95.05 ราคาทองคำอ่อนตัวลงนะคะ เนื่องจากเงินดอลลาร์แข็งค่า แล้วก็กองทุน SPDR ก็ขายทองออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เมื่อวันศุกร์ขายอีก 10.75 ตัน นอกจากนี้กองทุน Hedge Fund แล้วก็ผู้จัดการกองทุนลดสถานะซื้อสุทธิสัญญาแล้วก็ออปชั่นทอง ซึ่งเป็นการลดลงครั้งแรกในรอบ 4 สัปดาห์นะคะ ส่วนประเด็นเรื่องกรีซนะคะ กรีซก็ต้องจ่าย 780 ล้านยูโรให้กับ IMF นะคะ ในขณะที่ในการประชุมสหภาพยุโรปวันนี้นะคะ ก็ตัดโอกาสที่จะประชุมให้ความช่วยเหลือแก่กรีซนะคะ เพราะฉะนั้นประเด็นกรีซก็ยังเป็น ประเด็นที่สร้างความกังวลอยู่นะคะ แต่ ถ้าหากว่าทองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ประเด็นกรีซก็จะเป็นปัจจัยบวกนะคะ แต่ว่าหลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเกิดเหตุกรีซขึ้นมาเนี่ย บางครั้งก็ขายหมดนะคะ ทั้งตลาดหุ้นตลาดทองนะคะ ขายหมดเลย เพราะฉะนั้นประเด็นกรีซก็ไม่แน่นะคะว่าถ้าหากว่าปะทุขึ้นมาอีกเนี่ย จะเป็นปัจจัยบวกกับราคาทองคำ ส่วนการลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางจีนลง 0.25% นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้มีผลบวกกับราคาทองคำ คืนนี้นะคะ 3 ทุ่มจะมีตัวเลขดัชนีภาพรวมตลาดแรงงานเดือนเมษายนนะคะ ถ้าเราดูภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็เคลื่อนไหวในกรอบสามเหลี่ยม ซึ่ง รอการเบรกออกจากกรอบนะคะ ถ้าหากว่าเบรกขึ้นก็มีแนวต้านถัดไป 1,220 1,250 ถ้าเบรกลงนะคะ ก็มีแนวรับ ถัดไปที่บริเวณ 1,160 1,140 นะคะ ส่วนถ้ายังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนี้ก็จะแกว่งตัวระหว่าง 1,175 ถึง 1,205 นะคะ ในช่วงนี้ถ้ายังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมก็ให้เทรดดิ้งในกรอบแนวรับแนวต้าน แต่ถ้าเบรกออกจากกรอบนะคะ ก็อาจจะ follow Follow ไปนะคะ ถ้าเบรกขึ้นก็ follow long ถ้าเบรกลงก็ follow short นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเงินบาทที่อ่อนค่าลงมานะคะ ก็ทำให้ ถ้าหากว่าเป็นลักษณะของการ short เนี่ย ก็ต้องดูค่าเงินบาทด้วยนะคะว่าเงินบาทอ่อนค่ามากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าหากว่าเงินบาทอ่อนค่าเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้ราคาทองในประเทศเนี่ยปรับตัวลดลงมากนักนะคะ การเปิด short ก็จะไม่ได้กำไรเท่าไหร่ ในช่วงนี้ก็ค่อนข้างเล่นยากนะคะ เพราะว่าเงินบาทอ่อนค่า ถ้าเปิด short ก็อาจจะไม่ได้กำไร ถ้าหากว่าเงินบาทอ่อนลงมาแรงๆ ส่วนแนวรับแนวต้านวันนี้ก็ 1,192 แล้วก็ 1,197 นะคะ แนวรับที่ 1,181 แล้วก็ 1,175 สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ